น้ำอะไรดีครับ
นี่วันนี้นะครับเรามาดู
ฮอทดอกลูกค้ารับเป็นรสชาติอะไรดีครับสองชิ้นมี spicy แฮมแล้วก็ชีสครับ
ชีส
ชีสทั้งสองชิ้นนะครับ
นี่เป็นไงเธอ
เลือกได้หลายอย่าง
<laughs> วันนี้เรามาดูอะไรเธอ
ดูก็อดซิลล่า
ลูกค้าชำระเป็นเงินสดนะครับ
ค่ะ
ก็วันนั้นเราไปหันคาก็ได้ดูแล้วก็แค่ปะทะของ ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันตัว cover
<laughs> นี่วันนี้เรามาดูที่ SF นะครับ
แต่ว่าเราเข้าไปดูทันปะ
ทัน
มันถึงเวลาแล้วนะ
อยู่แล้วก่อนมันจะเคารพธงชาติ
เห็นปะผมหนูเริ่มสวยแล้ว
เออ นี่เอาไป
เดี๋ยวนี้ลูกค้าสามารถเขียนชื่อเบอร์โทรนะครับแล้วก็ไปหยอดชิงโชคตรงตู้ตรงนู้นได้นะครับ
ได้ครับ
พอ
มา เขียนชื่อเบอร์โทรนะครับหยอดที่ตู้เพื่อ อะไรวะ หยอดที่ตู้เพื่อ
ชิงโชคอะไรอะน่ะ
ชิงโชคทองคำ gift voucher 1,000 บาท ปากกาอยู่ที่ตู้ โอ้โห ตรงไหน
ดูอีกแล้วเธอถ่ายหนูอีกแล้ว
โอ้โห ถังเบลเลอร์เลย นี่ ไม่ต้องเวฟก็ได้บอกเขา
โอ้โหหนูไม่ได้กินดิบนะ
แน่นอน
แต่หนูก็ฉี่อ่ะ
ต้องฉี่ไปฉี่ดิ
มันอยู่ข้างใน
แหมฉี่เลยทีสงกรานต์เธอยังฉี่ได้เลย